ทุกคนเอ็นดู เมื่อมี พี เอฟ ซี ส่งช่อให้ไปไปโอดิโอแล้วชื่อนุกเหมือนกันอะไรจะบังเอิญขนาดนั้นเนาะ ไปไปโอดิโอก็แบบ เหมือนเล่นน่ะ ว่า ทำไมต้องสั่งช่อให้กันด้วยเหมือนบอกว่านุกสั่งช่อให้อะไรอย่างเงี้ยคนโก้ก็รับมุกเลยจ้าคือแบบ อะไรอยากได้ก็ไม่บอกโอดิโอ อืม วันนี้เขาน่ารักมากทุกคน แสบแกงกันแสบมาก เล่นกันหยอกกันนะ ตามสไตล์เขานี่แหละนุกปาย นี่แหละแบบขนาดเขาพูดมึงกูเพื่อนอย่างนั้นอย่างนี้ ด้วยชิปคู่ของบุ๋มฟินเฉยงงมากงงกับตัวเองมีความสุขเฉยใครจะลบกันก็ลบไปนะใครจะตีกันก็คิดตีไปจ้า เขาคือความสุขของเราเขาจะทำอะไรมีความสุขเฉยงงกับตัวเองเหมือนกันใครจะทุกข์ทุกไปนะอืม ตอนนี้ไม่มีข้าศึกลบกันเองไปเลยจ้ะ เขาน่ารักมากทุกคนสองแสบได้ช่อมา ชื่อนุกไปไปโอดิโอบอกว่า แม่ ทำไมต้องแอบสั่งช่อให้กันด้วย อืม เอ็นดู
คนเหนือน่ารัก คนเหนือน่ารัก คน อ๋อคนเหนือน่ะน่ารักอยู่คนศรีสะเกษอ่ะมันน่าลากออกไปเลย เฮ้ยเฮ้ย มาไหนมาไหนมาไหน มานี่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  น่าลากเข้าห้องน่าลากขโมยกลับบ้านไปเลย พัดลมมันจะพัดผมให้มันหัวแปรนิดนึง ทำไงก็รอหัวกระซักกระเซิงอย่างนี้ก็ เป็นบ้าเมาอะไรอะไร เออ รอทุกมุมมอง ฮะ
ไป ไปเข้าห้องน้ำมาเมื่อกี้หายใจไม่ออกว่ะ
เอาทำไมครับ
หัวจมน้ำ
หมายถึงหัวศีรษะหัวกะโหลกเหรอครับ
มันจะมีเล่นต่ออยู่มันก็ตัดเร็วเกิน
รักและคิดถึงเสมอเจอกันหลังปีใหม่ครับขอบคุณครับ โอ้จากพี่นุ๊ก โอ้โหแอบสั่งช่อดอกไม้มาด้วยเหรอครับ
พี่ก็ ยินดีกับรถใหม่ของเองนะ ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาให้ พี่ก็นี่แหละก็เอาเงิน ของพี่มาให้เองแล้วกันก็ใช้เอางี้ พี่ขอ เอาคืนสักหน่อยเถอะวะ พี่ขอคืน พรุ่งนี้พี่พี่จะไปซื้อกางเกง
อ๋ออยากได้อยากเอาคืนไปใช่ไหมครับ
ไม่ถือซะว่าพี่ให้เองแล้วกันแต่ว่ามัน ไม่ใช่ไม่เอาอันนี้ไม่เอา เอางี้พี่ขอสักสองพันเถอะว่าพี่จะไปซื้อกางเกงพรุ่งนี้ แต่มันก็เป็นเงินพี่นั่นแหละแต่พี่ขอขอคืนแค่สองพันแค่นั้นแหละ
โอ้แถวบ้านเรียกว่าไอ้เต้าแอมแปะ เฮ้ย
อ่านอ่านชื่อ
ฟอร์มพี่นุก
โอ้ยพี่ก็ให้เอง เออเอาจริงๆไม่ต้องใส่ป้ายใส่อะไรก็ได้พี่ไม่ค่อยอยากให้คนรู้เท่าไหร่พี่ไปเลย อะ โอ้ มาว่ะ อย่าบอกนะว่าฟอร์มพี่ไป เดี๋ยวมันเอาคืน
เออน่าจะใช่น่าจะใช่
ครับ
ใช่หรือเปล่า
นั่งเครื่องบินมาด้วยด้วยกันอยู่ ตกเครื่อง ตกเครื่องอยู่นี่ แต่ว่าคนละลำ ขอบคุณครับของใครเนี่ย
น้องเก๋ไก่สไลเดอร์
โอ้กุหลาบขาวเฮ้ยเฮ้ยเป็นบ้าที่อันนี้ เร็วออกมา
เฮ้ยอย่าทำร้ายสัตว์
บ้าที่สัตว์สิเอาเงินกูเนาะ อย่าไปใช้นะลูกตัวเองเป็นสัตว์
ไอ้เต้ากบอยู่เฉยๆไอ้เต้ากบ
เดี๋ยวพี่ซื้ออาหารให้กินตัวเองไม่ใช้เงินหรอก พระเจ้ากูมันแบงค์ร้อย เจ๊กุหลาบขาวนะครับให้เงินแบงค์พันเยอะมากเลย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณเจ๊กุหลาบขาวด้วยนะครับ
เจ๊อันนี้เจ๊เจ๊กุหลาบขาว อ่านชื่อ อ่านชื่ออ่านชื่อสักหนึ่งรอบให้ชื่นใจ
พี่นุก
พี่ขอคืนสักสองพันเถอะวะ โอ้ถอดรถเขาถอดเขาเห็นเจ้าเบิร์ดละ มาเบิ้งคอนเสิร์ตกับมาเบิ้งสบายสบายเย็นๆมาฮอน
แล้วมีพัดลมในโต๊ะ
เอาไปให้เราไป
<coughs>
ขอบคุณพี่นุกนะครับที่มอบช่อให้ไปปลาแล้วก็พี่กุหลาบขาวมอบช่อให้กับนุกนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับพี่กุหลาบขาว
เออ
แล้วก็พี่นุก
อ่ะเพลงใครโอ้พี่ให้เองว่ะ
ไม่ใช่ คนละนุกกันครับ
อะ
อันนี้
ชื่ออะไรนะ
อันนี้
ชื่ออะไรนะ
พี่นุก
พี่ก็เอาเงินพี่ให้เองนี่แหละ
อ่ะ คนละนุกครับอันนี้คือ
พี่ก็เอาเงินพี่ให้ไอ้ดื้อนั่นแหละ รักไอ้ดื้อมากๆนะ
อันนั้นพี่ทิน
ไอเด็กก็รู้ไอเด็กก็พูดไป วันนี้มากับเมีย เฮียสุทินเสนอตัวเยอะไม่ได้เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเมียเดี๋ยวเมียว่า ต้องอยู่เงียบๆขออยู่เงียบๆแต่เราสองคน อันไม่กูก็ใส่พอได้ปะ ฮะ อ๋อใส่ได้อยู่ เออเดี๋ยวผมเอ้ามาอีกแล้ว ไม่ครบ
ขอหารครึ่งได้ไหมแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งครึ่งหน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 ึ่ง
เฮ้ย วัดวัด เครื่องหนึ่งแบ่งแบ่งเครื่อง
ครึ่งหนึ่ง แบ่งครึ่ง
แบ่ง
แบ่งครึ่งครึ่งหนึ่ง
โอ้ย
ครึ่งหนึ่ง
โอ้ย
บ่มีหยัง
แบ่งเครื่องแบ่งเครื่องแบ่งเครื่อง
ไม่มีวัดไม่มีอบตไม่มีอะไรครับ
แบ่งเครื่องวัดเครื่องหนึ่ง
มีแค่ปลายครับ
วัดเครื่องหนึ่งกรรมการฟังฟัง
ครับ
วัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งซื้ออะไรเหรอซื้อเหล่าซื้อหนึ่งเครื่องหนึ่งกำนันเครื่องหนึ่งผู้ใหญ่บ้านเครื่องหนึ่งผู้ซอยเครื่องหนึ่ง อบตเครื่องหนึ่งเขาวัดห้าร้อยเอ้า